รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ผมเคยอ่าเคยดูคนเพื่อนของพี่ชายผมที่เล่นกีตาร์แล้วก็เขามีวงกลมผู้หญิง ยี่สิบ คน ทุกคนดูข่าวผมคิดว่าโอ้โห
<laughs> อ๋อ เท่เหลือเกินเย้
<laughs> เท่มาก
อืม
ผมอยากทำด้วย
พี่บอมค่ะเดี๋ยวเราพาไปดูห้องที่พิเศษมากเลยสำหรับร้าน ห้องนี้เราจะแต่งเป็นธีมบ้านโบราณของเม็กซิโก
พี่บอมวันนี้เราจะทำ pescado zarandeado ที่เป็นเมนูพิเศษของเราครับ
รีเพนท์วันนี้เพื่อชีวิตที่ดีกว่าเดิม
สายการบินไทยเวียตเจ็ท เทคออฟแบบมีคนเทคแคร์ ดรอปโซนไทยแลนด์
พักให้พอแล้วไปต่อที่ พอส แอนด์ เพลย์
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้รายการ My Passion นะครับนำท่านมาพบกับแขกรับเชิญสุดพิเศษนะครับเพราะว่าผมมีแขกรับเชิญที่เป็นชาวต่างชาติท่านแรกเลยนะครับตั้งแต่เปิดรายการมาสี่ซีซั่นเนี่ยครับเรายังไม่เคยสัมภาษณ์ที่เป็นแขกรับเชิญที่เป็นชาวต่างชาติและเป็นชาติที่พิเศษเป็นชาติที่ผม love ด้วยเพราะว่าเป็นชาติเม็กซิโกนะครับแขกรับเชิญของผมท่านนี้นะครับชื่อคุณ INIGO Mantecon นะครับสวัสดีครับคุณโก้สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่เห็นอย่างนี้พูดไทยได้นะ
พูดไทยได้ครับ
อันแน่แสดงว่าอยู่เมืองไทยมานาน
อ่าประมาณเจ็ดปีแล้วครับ
เจ็ดปีแล้ว
ครับ
เชื่อไหมผมไปอยู่ต่างประเทศเจ็ดปียังพูดไม่คล่องเท่านี้เลยโอเคผมถามนิดนึงฮะคำว่าโก้มาจาก INIGO ตั้งมาตั้งแต่เม็กซิโกเลยเปล่าหรือว่าเพื่อนๆเรียกคุณโก้
ตั้งแต่ผมอ่าอยู่ที่ประเทศไทยครับ เพราะว่าที่เม็กซิโกชื่อเป็นอินิโก
อินิโก
แต่ว่าที่ประเทศไทยไม่มีใครพูดจริงครับ
ไม่ไหว
<laughs> ไม่ไหวเลยครับ
มันยาก
มันยากมากครับ แล้วก็เพื่อนๆที่ประเทศไทยพูดอินิโกมากกว่าอินิโกก็ทุกคนบอกโอ้โก้ก็ได้
อืม ก็เลย ก็เลยกลายเป็นชื่อคุณโก้
<laughs> ก็ก็ ครับ
ซึ่งเท่และจำง่ายด้วยนะครับ
ครับ
โอเคเดี๋ยวก่อนที่เราจะมาคุยเรื่องร้านนะคือร้านก็สวยและมีสไตล์ที่แบบเท่มากเราขอไปเจาะข้อมูลลึกๆตอนเด็กๆเอ่อเติบโตที่เมืองอะไรยังไงนะครับ
ครับ ผมเกิดที่ยูกาตันจังหวัดยูกาตันที่เป็นจังหวัดที่เม็กซิโกครับ
ครับ
อันนี้เป็นจังหวัดที่ไม่เหมือนจังหวัดอื่นที่เม็กซิโก ถ้าถ้าเหมือนประเทศไทยอันนี้เป็นอีสานของเม็กซิโกครับ
ตะวันออก
เอ่อตะวันออกครับผม
ครับ
ที่นี่วัฒนธรรมของเราไม่เหมือนวัฒนธรรมเม็กซิโก อาหารของเราไม่เหมือน
อ๋อผมพอจะเข้าใจที่คุณจะพยายามสื่อแล้วคือคุณโก้พยายามจะบอกว่าอาหารในพื้นที่ใน location ที่คุณโก้เกิดอะจังหวัดนั้นอะไม่ค่อยเหมือนอาหารทั่วๆไปในประเทศเม็กซิโก
ในประเทศเม็กซิโกครับผม
อ๋อมันมีความอะไรปกติเขาจะต้องมีพริกเผ็ดเผ็ดนู่นนี่นั่นที่นี่เป็นยังไงฮะ
มีมีพริกเผ็ดๆด้วยครับ แต่ว่าเราใช้เครื่องแกง
อืม
เหมือนเหมือนเครื่องแกงที่ประเทศไทยเรามีเครื่องแกงที่ไม่มีใน
เอ่อจังหวัดอื่นๆอ๋อ
จังหวัดอื่น ครับผมใช่แล้วก็เราใช้โปรตีนที่ไม่เหมือนด้วยครับ
ที่อื่น
ที่อื่นครับผม
อ่ะงั้นคุณโก้ยกตัวอย่างอันนี้หน่อยได้ไหมฮะอาหารเม็กซิโกที่เขาเรียกว่าคนไทยคุ้นเคยคืออะไรครับ
เราใช้ อ่าตาโก้นาโชกัวคาโมเล่ประมาณนี้ครับ
นะ อ๋ออ๋อพวกนั้นพวกนั้น
ใช่พวกนั้นแล้วก็มีอาหารอเมริกันเม็กซิกันที่ใช่ครับที่เป็นบูริโตที่เป็นเคซาดิยาประมาณนี้ที่โอเคเคซาดิยาเป็นอาหารเม็กซิกันแต่ว่าบูริโต
mix กัน อืม
ไม่ใช่เลยครับอันนี้เป็นอาหารอเมริกันเม็กซิกันอเมริกันครับผม
อืมอืมอืม อ๋อโอเคคือผมบางคนอาจจะอยากมีความคิดที่จะถามผมว่าทำไมวันนี้แขกรับเชิญท่านนี้ถึงได้มาที่รายการ My Passion เพราะผมเชื่อว่าการที่ทำร้านอาหารเม็กซิกันสักร้านในประเทศไทยไม่ใช่เรื่องง่ายและการที่เขากล้าลงทุนทำเนี่ยใน location แบบนี้ตกแต่งขนาดนี้เนี่ยดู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  location เขาก่อนผมว่าแล้วเดี๋ยวมันจะไปจบสุดท้ายดีไม่ดีอยู่ที่รสชาติอีกนะครับแต่ว่าทีมโปรดิวเซอร์ผมเนี่ยเป็นคนแนะนำมาว่าถ้าร้านเม็กซิโกปัจจุบันทันด่วนตอนนี้ สองพันยี่สิบห้า ต้องที่นี่เท่านั้นฉะนั้นผมเลยต้องแวะมานะครับเอ่อมาต่อ
ผมเกิดที่ยูกาตันเอ่อเม็กซิโกครับ
ครับ
ตอนอ่าครอบครัวผมเป็นครอบครัวอบอุ่นมากๆครับ
ครับ
ครอบครัวที่ทุกอย่างต้องทำด้วยกันกินข้าวด้วยกัน
อืม
ทุกอ่าทุกวัน
โอ้
ต้องกินข้าวต้องกินข้าวด้วยกันครับ
ก็ประเพณีให้คนไทยนะกลับมาบ้านตอนเย็นต้องทานข้าวด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตา
อ่าที่เม็กซิโกแล้วกลับมาเอ่อตอนเที่ยงกินข้าวใช่กินกินข้าวตอนเที่ยงครับ
อ๋อ อ่าทานข้าวตอนเที่ยง
แล้วก็ ใช่ครับตอนเที่ยงแล้วก็ตอนเย็นด้วยครับผม
คือง่ายๆพักเบรกมากินข้าวด้วยกันแทนที่จะกินที่ออฟฟิศอะไรอย่างงี้ไม่เขาจะทาน
ใช่ครับ ใช่เพราะว่านี่เป็นเมืองเมืองเล็กครับ
เอามาเล็ก
ที่เม็กซิโกซิตี้ที่เป็นโอ้โหเมืองใหญ่มากคนไม่เคยถ้ามีโอกาสทุกคนกลับบ้านกินข้าวแต่ว่าถ้าไม่มีโอกาสโอเคกินที่ออฟฟิศ
ๆแสดงว่าวัฒนธรรมในการทำกับข้าวด้วยตัวเองหรือซื้อเข้ามาครับปกติข้าวเที่ยงนี่ทำเอง
ละทำเองแน่นอนครับ
โว้
ใช่ครับเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ทำเองครับผม
โอ้ แล้วฮะ คือการที่กลับแวะกลับบ้านมาช่วงเที่ยงทำเร็วๆๆๆๆๆแล้วก็รีบทานแล้วก็ออกไปทำงานต่อ
ใช่ครับ
โอ้แปลกดีครับ
แล้วก็บางคนบางคนอ่าปรับอาหารนิดนึงก่อนไปทำงานด้วย
อืมอืม
แล้วก็มีคนที่มีคนช่วยที่บ้าน
อืม
นิดนึง
อืม
มีคนที่เป็นครอบครัวใหญ่ในในบ้าน
อาจอาจจะมีคนที่เตรียมไว้อยู่แล้วบ้าง
ใช่ครับ
อ๋อโอเค
ก็มีบางคนมีอ่าคุณป้าที่อยู่ที่บ้านด้วยที่โอเคไม่เคยทำงานเยอะทำงานนิดนึงโอเคเขากลับบ้านเตรียมเตรียมอาหารประมาณนี้ครับ
อืม แล้วตอนเด็กๆมีความฝันที่อยากจะเขาเรียกว่าอะไรเรียนต่อคณะไหนหรือเรียนอะไรจำเป็นจะต้องมาเป็นเจ้าของร้านอาหารไหมครับ
ตอนเด็กไม่เคยครับตอนเด็กผมผมเคยตอนเด็กความฝันเป็นเป็นนักดนตรีครับ
อ้าวเหรอฮะเล่นอะไรครับ
ครับ เล่นกีตาร์เป็นเล่นเปียโนเป็นเล่นเบสเป็นด้วยครับแล้วก็ทำเพลงด้วยครับ
โอ้โหเล่นเป็นหลายอย่างนะฮะ อันนี้โทษนะฮะตอนจีบแฟนนี่เล่นกีตาร์ให้แฟนฟังไหมฮะ
อะไรนะครับ
ตอนจีบแฟน
จีแฟน
จีบแฟน is หมายถึง try to catch her like play the song for the, your girlfriend something like that.
อ๋อแน่นอนครับตอนเด็ก <laughs> ตอนผมอายุหกขวบผมเคยอ่าเคยดูคนเพื่อนของพี่ชายผมที่เล่นกีตาร์แล้วก็เขามีวงกลมผู้หญิงยี่สิบคนทุกคนดูเขา
<laughs> เออ
ผมคิดว่าโอ้โห
เท่เหลือเกินเย้
<laughs> เท่มาก
อืม
ผมอยากทำด้วย
จริงๆอยากเป็น musician
ครับ
แล้วได้เป็นไหมฮะ
เป็นครับผมไปโรงเรียนอ่าดนตรีที่อเมริกาครับ
โอ้ที่ไหนเมืองอะไรครับ
ผมไป Berklee College of Music ที่บอสตันครับผม
โว้ว
ครับ
นี่ระดับโลก
อะไรที่ทำให้เราลุกขึ้นมาเปลี่ยน
อยากให้ใครคนหนึ่งที่รักที่สุด
เพื่อความทรงจำที่ไม่เคยจางหาย
ได้มีคืนและวันที่แสนพิเศษ
เพื่อแสดงคำมั่นสัญญา
ดังที่เธอเคยให้ทุกอย่าง
เพื่อที่จะรักตัวเองให้มากขึ้น
กับฉัน
เพื่อรีโนเวทความฝัน
อยากกอดเธอตอนเช้าและอยากให้เธอนั้น
เพื่อได้เห็นรอยยิ้มเล็กๆและเปลี่ยนแปลงเพื่อคนอื่น มีเหตุผลอีกมากมายที่เราจะดูแลบ้านให้สวยและน่าอยู่ไปอีกนาน
เป็นคนเดียวที่ฉันได้เจอ เวลา
ที โอ เอ
ความสุขในการเดินทางเริ่มต้นที่ ได้สนุกกับส่วนลดที่เพิ่มขึ้นในทุกๆ flight Yes ที่เวียดเจ็ต happy ทุก flight ประทับใจตั้งแต่เริ่มจอง โหลดแล้วจองเลยที่แอปเวียดเจ็ตไทยแลนด์
เปิดประสบการณ์ชีวิตสุดมันที่ไม่เหมือนใคร มั่นใจกับมาตรฐานระบบความปลอดภัย เร้าใจกับวิวกระโดดร่ม ที่สวยที่สุดในประเทศ มาก้าวข้ามขีดจำกัดไปด้วยกัน Drop Zone Thailand
จากเม็กซิโกสู่บางนา มาคาเรีย ร้านอาหารเม็กซิกันใหม่ในโรงแรมเมเปิล เรื่องราวและรสชาติจากอีกซีกโลก ที่อบอุ่นและคุ้นเคยกว่าที่คิด
รีเพนท์วันนี้เพื่อชีวิตที่ดีกว่าเดิม
สายการบินไทยเวียตเจ็ท เทคออฟแบบมีคนเทคแคร์ Drop Zone Thailand
พักให้พอแล้วไปต่อที่ Pause and Play
Pause and play after work is heaven.
ผมเคยอ่าเคยดูคนเพื่อนของพี่ชายผมที่เล่นกีตาร์แล้วก็เขามีวงกลมผู้หญิงยี่สิบคนทุกคนดูเขา
<laughs> เออ
ผมคิดว่าโอ้โห
เท่เหลือเกินเย้
<laughs> เท่มาก
อืม
ผมอยากทำด้วย <laughs> ครับ
จริงๆอยากเป็น musician
ครับ
แล้วได้เป็นไหมฮะ
เป็นครับ
อ๋อเล่นดนตรี
เล่นดนตรีครับ
ที่บาร์อะไรอย่างนี้เหรอฮะ
อ่าเคยเคยเล่นดนตรีที่บาร์ครับ
ว้าว
ก็อ่าก่อนเราเปิดร้านอาหารผมตอนเด็กผมไปอเมริกาผมไปโรงเรียน อ่าดนตรีที่อเมริกาครับ
โอ้ที่ไหนเมืองอะไรครับ
ผมไป Berklee College of Music ที่บอสตันครับผม
โว้ว
ครับ
นี่ระดับโลก is a world class นะครับโอ้คุณจบจากที่นั่นมาเลยเหรอครับ
ครับ ใช่ครับ ครับ
โอ้โฮไม่ธรรมดาครับ
แล้วก็อ่าหลังจากนั้นอ่าผมเคยทำเพลงให้ศิลปินทั่วโลกผมเคยทำการแสดงใหญ่ใหญ่ๆครับ
อื
ที่ที่เมืองไทยด้วยครับ
มๆ จริงๆน่าจะเป็นสายแบบนะฮะเบื้องหลังหรือการทำดนตรี musician จริงๆก็คือพูดง่ายๆก็เคยทำงานประเภทนั้นมาอยู่บ้าง Actually ผมจะแปลนิดนึงนะ you you used to work with the musician and you as a musician
Yes.
like with work with the producer something like this
Yeah, I was producer too.
yeah ใช่ไหมครับ
I'm producer too. ใช่ครับ
อ๋อแล้ว why why you change ทำไมถึงเปลี่ยน
ก็อ่าปีที่แล้วปีนี้โทษทีปีนี้ผมแต่งงานครับอ่าปีที่แล้วผมอ่าเขาเรียกอะไร propose propose
อาขอแต่งงาน
แฟน ขอแต่งงานครับ
ครับ
ตอนนั้นผมคิดถ้าชีวิตผมอยู่ในเมืองไทยไปตลอดผมไม่มีใครทำอาหารที่ผมรักผมไม่มีบ้านอยู่แล้ว
ครับ
ต้องทำเอง
อ๋อๆๆ
เพราะฉะนั้นผมคิดโอเคต้องทำเองแน่นอนครับ
อื
ตอนนั้นผมโอเคเชื่อว่าถ้าผมไม่ทำไม่มีใครทำ
มๆๆ อืมๆ
ครับผม
แล้วที่นี่มีมีมีการเล่นดนตรีให้ลูกค้าฟังไหมครับ
ก็ตอนนี้เราไม่มีแต่ว่าในอนาคตเรามีแน่นอนครับ ผม
You you can play it by yourself
คานดูครับแต่ว่าตัวนี้ยุ่งมากครับผม
มันเป็นกีตาร์ของแบบสไตล์เม็กซิกันแต่ตัวเล็กๆคล้ายๆอูคูเลเล่ something like that
อ๋อไม่ใช่อูคูเลเล่เป็นอ่าสไตล์ฮาวายอันครับผม
ครับ
ที่เม็กซิโกเราเล่นกีตาร์เล่นคาราน่าเล่นหลายๆอย่างครับ
อื
กีตาร์เป็น
มอืมอ่ะโอเคเอาล่ะคราวนี้ก่อนที่จะมาถึงเมืองไทยนะผมอยากรู้ก่อนว่าใช้ชีวิตอยู่ที่เม็กซิโก
ครับ
เติบโตที่เม็กซิโกในเมืองเล็กๆเสร็จปุ๊บก็ข้ามไปอยู่ที่อเมริกา
ตัวแรกผมอยู่โรงเรียนที่อเมริกาเป็นปีเอ่อสองพันสองศูนย์หนึ่งศูนย์ครับก็ผมรู้สึกครับสิบห้าปีที่แล้วผมรู้สึกแบบทุกอย่างเปลี่ยนมากๆอเมริกาจริงๆวัฒนธรรมอเมริกาไม่เหมือนวัฒนธรรมเม็กซิโกเลยครับ
สิบห้าปีที่แล้ว ทั้งๆที่อยู่ติดกัน
ใช่ครับแต่ว่าเขาแตกต่างทุกอย่างครับผม
ครับ
ที่นั้นผมคิดว่าโอเคที่อเมริกาผมคิดว่าอันนี้เป็นแค่โรงเรียนอันนี้เป็นงานอันนี้ไม่ใช่ชีวิตจริงของผม
อืมอืม
ในอนาคตผมจะไปทำ ชีวิต
I'm not gonna stay here
แน่นอน ครับ
I'm not gonna live in in the state
not gonna stay ครับ
อ๋อโอเคแล้วเคยไปอยู่ที่ประเทศอื่นไหมครับ
อ่าหลังจากอ่าประเทศอเมริกาผมไปเมืองไทยครับผม
มา
มาครับครับผมมาเมืองไทยครับ
มาเมืองไทย so seven years ago you came to Thailand
ครับ ใช่ครับ
about two thousand eighteen
สิบแปดใช่ครับ
มาแป๊บหนึ่งก็มีโควิดเลยนี่
ใช่ครับ <laughs> มาแป๊บนึงแล้วก็มีโควิดครับ
มาทำอะไรครับช่วงแรก
ช่วงแรกมาทำทำอ่าดนตรีครับ
อ๋อก็จริงๆแล้วเขาก็ตามยังยัง follow up your dream นะที่ about
ใช่ครับ
be musician
ครับ
มาทำอะไรดนตรีที่นี่ครับ
อ่าที่นี่ผมทำเพลงมากกว่าใช่ครับผมทำเพลงกับศิลปินครับ
ใครฮะบอกมั่งได้ไหมฮะ
ใช่ครับผมทำงานกับอ่า ที่อ่าแกรมมี่ผมทำงานกับอ่าทิเกอร์ ทำงานกับโมนิก้าเฟอร์สเตอร์
ทิกเกอร์ลูกพี่แมวอะนะฮะ
ใช่ครับ <laughs> แล้วก็วงดนตรี
อ๋อ
Yes Indeed อ่าที่
อ๋อ
Music Move ผมทำงานกับอ่า Justin Justin Marie
Music Move ของสิงห์
คอนซิงครับผม
ครับ
แล้วก็มีวงของ เอ่อซิงด้วยชื่อ Marie ครับผม
อ๋อก็เป็นคนที่อยู่ในแวดวงของการทำดนตรี
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเราอาจจะผิดพลาดไปเองก็ได้ทุกวันนี้อาจจะยังไม่เลิกก็ได้ยังทำอยู่ใช่ป่ะครับ
ยังทำครับ
อ๋อก็ยังทำอยู่เพียงแต่ว่ามีผมนึกว่าเลิกไปแล้วแบบไม่ได้ทำอาชีพนั้นอ๋อจริงๆก็คือยังทำอยู่
ผม ยังทำอยู่ครับ ยังทำอยู่ครับ
อ๋อดีเลยครับถ้าอย่างนี้นี่ สามารถจะหานักดนตรีมาเล่นให้ลูกค้าฟังได้สบายเลย ทีนี้เรามาเหยียบมาถึงตรงนี้หน่อยชอบเล่นดนตรี เอ่อ อะไรที่ทำให้คุณรู้สึกอยากเล่นดนตรีครับ
อืมก็ ตรงที่ผมอายุ หกขวบ
Yes
ผมมีอุบัติเหตุครับ
ครับ
ผมมีรถชนครับ ครับที่โรงเรียน
รถชนตัวคุณเลยฮะ
ใช่ครับ
ว่าเกิดเกิดอะไรขึ้นฮะ
ที่โรงเรียนครับ อ่าก็เอ่อที่โรงเรียนผมเรามีคิว รถรถยนต์ที่ผ่านมาผ่านไป
ฮะ
ครับอ่าผมออกรถยนต์ รับอ่า backpack แล้วก็ต้อง drop backpack สำหรับปิด อ่า the trunk of the car
อ่า The trunk of the car yeah
ปิด the trunk หลังจากนั้นผม รับแบบนี้ รถ
มาชนเลย
ใช่ครับรถ มาชนเลยครับ
อ๋อ
ครับประมาณนี้ครับ
แล้วแล้วแล้วยังไงมันไปเกี่ยวกับดนตรียังไงฮะ
อ่าก็ <laughs> ผมต้องอยู่ที่โรงพยาบาลประมาณหนึ่งอาทิตย์ ผมต้องอยู่ที่บ้านที่เก้าอี้เดินไม่ได้ประมาณหกเดือนครับ
โอ้โหหนักนะฮะ
ใช่ครับในเวลาผมเดินไม่ได้เล่นฟุตบอลไม่ได้
อืม
ในในครอบครัวผมฟุตบอลสำคัญมาก
คิดยังไงถึงตัดสินใจมันมีหลายประเทศมาก
ๆผมเจอภรรยาตั้งแต่ผมอายุสิบหกปีครับที่อเมริกา
ว้าว Puppy Love ผมถามนิดนึงตอนที่อยู่ High School นั้นน่ะ you ชวนเขาไปเดท
ใช่ครับ <laughs> ใช่ครับ
you จีบเขาเหรอ <laughs>
อะไรที่ทำให้เราลุกขึ้นมาเปลี่ยน
อยากให้ใครคนหนึ่งที่รักที่สุด
เพื่อความทรงจำที่ไม่เคยจางหาย
ได้มีคืนและวันที่แสนพิเศษ
เพื่อแสดงคำมั่นสัญญา
ดังที่เธอเคยให้ทุกอย่าง
เพื่อที่จะรักตัวเองให้มากขึ้น
กับฉัน
เพื่อรีโนเวทความฝัน
อยากกอดเตอนเช้า
เพื่อได้เห็นรอยยิ้มเล็ก
และอยากให้เธอ
ๆ และเปลี่ยนแปลงเพื่อคนอื่น มีเหตุผลอีกมากมายที่เราจะดูแลบ้านให้สวยและน่าอยู่ไปอีกนาน ที โอ เอ
ความสุขในการเดินทางเริ่มต้นที่ ได้สนุกกับส่วนลดที่เพิ่มขึ้นในทุกๆ flight Yes. ที่เวียดเจ็ต happy ทุก flight ประทับใจตั้งแต่เริ่มจอง โหลดแล้วจองเลยที่แอปเวียดเจ็ตไทยแลนด์
เปิดประสบการณ์ชีวิตสุดมันที่ไม่เหมือนใคร มั่นใจกับมาตรฐานระบบความปลอดภัย เร้าใจกับวิวกระโดดร่ม ที่สวยที่สุดในประเทศ มาก้าวข้ามขีดจำกัดไปด้วยกัน Drop Zone Thailand
จากเม็กซิโกสู่บางนา มาคาเรีย ร้านอาหารเม็กซิกันใหม่ในโรงแรมเมเปิล เรื่องราวและรสชาติจากอีกซีกโลก ที่อบอุ่นและคุ้นเคยกว่าที่คิด
Repaint วันนี้เพื่อชีวิตที่ดีกว่าเดิม
สายการบินไทยเวียตเจ็ต Take off แบบมีคน Take care Drop Zone Thailand
พักให้พอแล้วไปต่อที่ Pause and Play
Pause and play after work is heaven.
ผมต้องอยู่ที่บ้านที่เก้าอี้เดินไม่ได้ประมาณ หก เดือนครับ
โอ้โหหนักนะฮะ
ใช่ครับตอนนั้นมาคาเรียกับพ่อแม่ช่วยผมห้ากิจกรรมที่ผมทำแล้วก็รู้สึกแบบไม่ซึมซึมซึมเศร้า
โอเค
เพราะว่าผมซึมเศร้าตอนเด็ก ผม depression มีมี depression ตอนเด็ก
อ๋อ
เพราะว่าในเวลาผมเดินไม่ได้ เล่นฟุตบอลไม่ได้
อืม
ในในครอบครัวผมฟุตบอลสำคัญมากๆ
อืม
พี่ชายทุกคนพี่พี่สาวด้วย ทุกคนเล่นฟุตบอลทุกคนทำเก่งมาก
ฮะ
แต่ว่าผมเดินไม่ได้
ฮะ
เพราะฉะนั้นผม
อ่ามันก็จะทำให้เรารู้สึกแบบแย่มากๆในช่วงนั้น
ใช่ แย่มากๆ ตอนนั้นอ่าเรามีกีตาร์ที่บ้าน เพราะว่าเอ่อพี่ชัยเล่นนิดนึงแล้วโอเค เป็นไอเดียของมาคาเรียเองว่าเล่นหน่อย เตรียมหน่อย
Just relax
เวลาโอเค ก็ผมเริ่มนิดนึงยังไม่มีอ่าเรียนเรียนดนตรียังไม่มีอะไรเลย แค่
ครับ ก็แค่จะ try
just try
to touch them
ครับ
โอเค
แล้วก็ผมเคยเคยคิดหนึ่งเดือนหนึ่งหนึ่งเดือนที่แล้ว ผมดูเพื่อนของของพี่ชายเล่นกีตาร์กับผู้หญิงหลายคน
อ่าอ่าอ่าโอเค
ตอนนั้นผมฟันมีฝันสักวันผมจะดีขึ้นเล่นกีตาร์เล่นกีตาร์เก่งมาก แล้วก็
อืม
ผม connect ให้คนอื่นได้
อืมครับ นี่คือเป็นที่มาว่าทำไมถึงมีแรงขับเคลื่อนในการฝึกกีตาร์จนเป็นถึงขนาดโปรดิวเซอร์ในปัจจุบันนี้
ครับ
คิดยังไงถึงตัดสินใจมันมีหลายประเทศมาก
ผมเจอภรรยาตั้งแต่ผมอายุ สิบหก ปีครับ ที่อเมริกา
Puppy Love เป็นเพื่อนกันมัธยม
ครับแล้วก็
เรียนโรงเรียนเดียวกัน
ครับเรียนโรงเรียนเดียวกันครับ เราคุยกันที่เมืองไทย คุณทำยังไงอ๋อทำอ๋อเราทำด้วยเราคิดโอ้โหวัฒนธรรมของเม็กซิโกกับวัฒนธรรมของไทยเหมือนกันมาก
อืม
ผมคิดว่าโอ้โหต้องแตกต่างเพราะว่าไกลไกลมากๆ
อืมอืม
แต่ว่าจริงๆวัฒนธรรมมันมากๆครับ
อ๋อคล้ายกัน
ใกล้กันครับ
เรื่องเรื่องการใช้ชีวิตการทำอาหารอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ครอบครัว
อ่า
เพื่อนทุกทุกอย่างที่เป็นโซเชียลเหมือนเหมือนกันมากๆครับ
อืม สังคมคล้ายๆกัน
ใช่ครับ
ผมถามนิดนึงตอนที่อยู่ high school นั้นน่ะ you ชวนเขาไปเดท
ใช่ครับ <laughs> ใช่ครับ
you จีบเขาเหรอ <laughs> โอ้ตั้งแต่สิบหกเลยนะ
<laughs> ครับ
ว้าว it's a romantic นะเนี่ยแล้วก็หลังจากนั้น you แยกย้ายกันเมื่อไหร่ครับ
เอ่อโรงเรียนมัธยมด้วยกันแล้วก็มหาวิทยาลัย อ่าเข้าไปเอ่อนิวยอร์กผมไปบอสตัน
อ่า
แต่ว่าเอ่อโชคดีผมมีงานที่นิวยอร์กเยอะมากเยอะมากครับแล้วก็มีโอกาสเอ่อเจอกันอีกครั้งหนึ่ง
เดินทางไป
แล้วก็โอเคยังอยู่ครับ
งั้นผมถามงี้เลยเป็นแฟนกันตั้งแต่ตอนนั้นเลยป่ะ
ประมาณนั้นครับ
ตั้งแต่สิบหก สิบเจ็ดนั่นแหละ
ประมาณนั้น
ยาวมาถึงปัจจุบัน
ครับ
โอ้ that's so sweet นะครับ <laughs> โอเคแล้วก็คือหลังจากนั้นคุณก็ไปทำงานของคุณนั่นแหละ
ครับใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ And she she still work there or she come back to Thailand?
ก็ตอนนั้นอ่าเขาอยู่ที่อเมริกาด้วยครับ
อืม
แล้วมาเขามาเขากลับมาบ้านเขามาประเทศไทยหกเดือนก่อนผมครับ
อ๋อ
ผมยังต้องผมยังต้องทำอ่าสิ่งที่อื่นๆที่อเมริกาโอเคใครนี่ทำนี่ทำนู่นแล้วก็โอเค
แล้วพอบินมาอยู่เมืองไทย first impression about Thailand you you like it?
Love it พูดตรงๆอะนั้นนั้นคือครั้งที่สามที่ผม
เคยแวะมาเที่ยว
มาประ ครับและก่อน
ในระหว่างนั้น
ใช่ก่อนนั้นย้ำย้ำเราเราเราคุยกันโอ้โอกาสหรือเปล่าชอบไหมต้องต้องรู้ก่อน
อ๋อคือคุณเขาเป็นคนพยายามจะแบบว่าเธอชอบที่นี่ไหมล่ะอยู่บ้านฉันดีเปล่าให้ฉันไปอยู่เม็กซิโกฉันไม่เอานะใช่ไหม
ใช่ไหมครับ
แง่แง่ <laughs> so you start get the job in Thailand
ใช่ครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแหละทำไปเรื่อยๆเรื่องดนตรีอ่ะคุณก็ยังยังยังทำมันอยู่ เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงคิดว่าเปิดร้านอาหารดีกว่า
ผมมีเหตุผลสองสองเหตุผลครับเหตุผลหนึ่งในในเวลาผมผมรู้โอเคชีวิตของผมอยู่ที่ประเทศไทยไปเรื่อยๆผมต้องมีอาหารที่ผมรักผมต้องมีอาหารยูกาตันด้วย
อ๋อ เออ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 
ถ้าผมไม่ทำไม่มีใครทำ
อ่าอ่า
เพราะว่าที่ประเทศไทยเรามีร้านอาหารเม็กซิกันแต่ว่าไม่มีใครทำ อาหาร
พื้นบ้านของจังหวัดคุณเลย
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
อาหาร
ยูกาตัน
ยูกาตันยูกาตันเนี่ยยังไม่มีใครทำ
ไม่มีใครทำครับ
แล้วทำไมคุณเชื่อคุณทำเป็นเหรอ อ๋อคุณทำเป็น
ทำเป็นครับทั่วชีวิตที่บ้านเราทำอาหารด้วยกันช่วยแม่ช่วยคุณพ่อทุกคนทำงานเอ่อทำอาหารได้เลย
อ๋อ ใช่ อย่างที่ผมเห็นภาพในที่ wallpaper ฮะจะเป็นภาพคุณกับครอบครัวตอนเด็กๆตรงนั้นตรงนี้มุมนั้นมุมนี้นั่นคือชีวิตที่คุณใช้ที่นั่น
ครับ ครับ
แล้วก็ตัดสินใจว่าจะเปิดร้านอาหาร ทีนี้ปรึกษาใครปรึกษาแฟนหรือเปล่า
แน่นอนครับ
โอเค how
<laughs> ก็เราทำทุกอย่างด้วยกันครับ เรามีบริษัทอื่นที่ทำด้วยกัน
อืม อืมอืม
อ่าเป็นบริษัท production เราทำสารคดีวิดีโอทำทำเยอะครับ
อืม ฮะ อ๋อโอเค
ก็ <laughs> ใช่ครับ
แต่ about this restaurant อ่ะ
ตัวแรกเราต้อง <laughs> เราต้องหาเงินครับ <laughs> ตัวนี้แล้ว
<laughs> หาเงินทุนก่อนโอเค
<laughs> ใช่ครับ
โอเค
ต้องหาเงินก่อนครับ <clears throat> แล้วก็อ่าวันแพงต้องทำเยอะครับต้องทำวันแพงต้องหาเชฟ
อืม
executive ที่มาจากเม็กซิโกอ่าต้องทำอ่าต้องหาอ่าคนที่เข้าใจความแตกต่างของเม็กซิโกที่ทำร้านอ่าแบบนี้ครับ
อืม อืมอืมอืมแต่มั่นใจในรสชาติ
อ๋อแน่นอนมั่นใจรสชาติครับ
มั่นใจในรสชาติ
ครับ
เดี๋ยววันนี้จะได้ลองชิมกันเดี๋ยวอย่างนี้อาทิตย์หน้าเรามาติดตามกันหน่อยว่ารสชาติของอาหารเม็กซิกันที่เป็นเรียกว่ามาจากจังหวัดยูกาตันตรงนี้จะรสชาติเป็นขนาดไหนอร่อยขนาดไหนเดี๋ยวได้ไปชิมกันครับ
ค่ะปลาตอนนี้กำลังจะเสร็จแล้วประกอบพอดีเลย จะเป็นหนึ่งในเมนูที่ขายดีที่สุดของเราคนไทยจะชอบ
กว่าจะมีร้านนี้ได้เนี่ยยากลำบากไหมฮะ
ยากลำบากมากครับ เพราะว่าอ่าส่วนใหญ่คนไทยไม่เคยเข้าใจอาหารนี้ไม่ไม่เคยเข้าใจรสชาตินี้ ถ้าเป็นผู้ใหญ่มากินข้าวที่นี่ ทุกคนบอกว่าอ๋อทำไมไม่ทำไมไม่ทำอาหารอิตาเลียนทำไมไม่ทำอาหารญี่ปุ่นที่ทุกคนชอบ
อืม
ผมเป็นคนเม็กซิกัน